วัสดีครับ ตาสุขคีรีนะครับวันนี้มีโอกาสนะครับพาทุกท่านเที่ยวชมบรรยากาศของงานบุญงานกฐินนะครับ ที่วัดสามร้อยยอดหรือวัดตรีสัตกูฏนะครับ ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ งานกฐินนะครับก็ตามที่ทราบนะครับว่า หลังจากออกพรรษาแล้ว ถ้าเรามีการรวบรวมเงินทำบุญอย่างนี้เราเรียกว่ากฐินนะครับ แต่ถ้าหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้ว ก็จะเป็นพระป่านะครับ อันนี้ก็เป็นงานกฐินนะครับ วัดสามร้อยยอด ก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ มีกำลังทรัพย์ นำอาหารนะครับมาเปิดร้าน แจกกับผู้ที่มางานกฐินนะครับ ก็ปีนี้มีอยู่ด้วยกันร้อยกว่าร้านนะครับ ถือว่าเยอะมากทั่วถนนทั้งสองข้างนี้จะเต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับ ที่เราผู้มีจิตศรัทธาเขาได้นำมาแจกนะครับ แล้วก็มีผู้คนจากทุกสารทิศนะครับเข้ามา เพื่อที่จะมางานบุญกุศล ก็ส่วนใหญ่ก็จะมารับ อาหารนะครับที่เขานำมาแจก สังเกตแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ชนชาวเมียนมานะครับ ซึ่งชาวเมียนมาหรือว่าพม่านี่ก็ เขาจะมาทำงานโรงงานนะครับ สับปะรด ที่ประจวบคีรีขันธ์นี่มีสับปะรดเยอะนะครับ ก็มีโรงงานจำนวนมาก ก็จะมีชาวพม่านะครับมาเป็นแรงงานหลักอยู่ ก็วันอาทิตย์โรงงานก็หยุดนะครับ ชาวเมียนมาก็จะ มีโอกาสได้ออกมา งานบุญนะครับ ก็จะมีจำนวนเยอะมากนะครับ เรื่องความศรัทธาสายศาสนาพุทธนั้น ที่จริงแล้วเมียนมานี่เขาต้องยอมรับนะครับว่าเขา มีความนับถือในศาสนาพุทธ มากนะครับ แต่งตัวก็จะเรียบร้อย สำหรับวันนี้งานกฐินก็ประชาชนก็เดินกันขวักไขว่ไปหมด ผมก็ได้กล้องก็เดินแล้วก็ถ่ายมาเรื่อยๆนะครับ ก็อยากจะดูบรรยากาศเพราะว่า ผมไม่เคยมางานกฐินนี่นะครับยอมรับตรงๆว่า ไม่เคยได้ไป ที่วัดไหนนะครับ เพราะว่ามาแล้วก็ไม่นึกถึงว่าจะต้องไปทำอะไรบ้าง แต่ที่นี่เราก็พอจะทราบนะครับว่า แต่ละร้านที่เขานำอาหารมานี่เขาจะตั้งพุ่มนะครับคนที่ไปรับอาหารก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ พุ่มนะครับติดเอาเงินมา ร่วมทำบุญแล้วก็เดี๋ยว พอหมดก็จะรวบรวมเงินทั้งหมด ที่เป็นพุ่มในแต่ละร้านนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็นำไปถวายยังวัดนะครับ ซึ่งแต่ละปีก็จะได้เงินจำนวนมาก ทางวัดก็จะได้นำไปใช้จ่ายในกิจการของวัดต่อไปนะครับ